สวัสดีครับ พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนาราทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายคอนเทนต์ทางคลิปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยครับผม มากรีดยางตี 4 ค่อนแจ้งกันนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนาราทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ กรีดยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำคลิปสั้นๆ นะครับผม เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูกันนะครับผม ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม บรรยากาศกรีดยางตี 4 ค่อนแจ้งกันนะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินทางกลับบ้านกันนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับ อย่าลืมเข้ามาดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับผม ช่วยเข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนาราทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่ FC ที่อยู่ด้วยกันตั้งนานด้วยนะครับผม ช่วยเข้ามาดูคลิป ช่วยเข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนาราทุกท่านทุกคนนะครับ บรรยากาศอยู่สวนยางนะครับผม มากรีดยางตี 4 ค่อนแจ้งนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้จะแจ้งแล้วนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศกันนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับผม เป็นคลิปสั้นๆ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ นี่บรรยากาศกันนะครับพี่น้อง กรีดยางเสร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับ อย่าลืมเข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับผม ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ